สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP ที่ 470 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ครับรายการละ 300 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการละ 300 นะครับ 470 นะครับ EP ที่ 470 นะครับ องค์แรกครับเป็นสมเด็จไกซือนะครับนี่ครับ เก่านะครับ สมเด็จไกซือนะครับ นี่นะครับเก่าเลยนะครับ มีมวลสารครับด้านข้างครับเห็นมวลสารนะครับ มีเม็ดดำน้ำเงินนะครับ ก็เป็นผงสีขาวๆนะครับ ในเนื้อผ้านะครับนี่ครับ เป็นเม็ดๆนะครับ หมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ลงรักปิดทองมานะครับนี่ครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับนี่ครับมีรอยลานๆเนี่ย หมายเลข3นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับ วัดช้างให้นะครับนี่ครับ มีหมายเลขแล้วก็มีคาถาบูชานะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดด้านหน้านะครับ แล้วก็มีหมายเลขนะครับ หมายเลข4ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ บัวรอบนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ก็มีตอก ชื่อวัดนะครับ หมายเลข5นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาพร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลข6นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับนี่ครับ มีตะไบนะครับตะไบหยาบๆนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเหมือนกันนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ มีรอยตะไบนะครับ หมายเลข7นะครับ เป็นพระเปิมนะครับนี่ครับ เนื้อดินนะครับ โพใบโพชัดๆเลยครับ คมๆนะครับนะครับ หน้าตาติดชัดนะครับองค์นี้นะครับ หมายเลข8นะครับ เป็น พระลือนะครับ เป็นเนื้อผงเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ แจงสบายนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ในฐานมีจานนะครับองค์นี้มีจานนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่รุ่นแรกนะครับ สวยๆคมๆนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นพระแก้วมรกตนะครับ ออกปี46นะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ หลวงปู่ทวดครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ หมายเลข12นะครับเป็น พระถ้ำเสือนะครับนี่ครับ มีแร่มีกรวดมีทรายนะครับพระถ้ำเสือนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ หมายเลข13ครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเนื้อดินนะครับนี่ครับ14นะครับเป็นหลวงพ่อคงนะครับ ลงยานะครับ หมายเลข15นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อกบนะครับ วัดเขาสาริกานะครับ เหรียญหลวงพ่อกบวัดเขาสาริการุ่นแรกนะครับ ต่อไปหมายเลข16นะครับเป็น พ่อพิงค์นะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูนะครับลพบุรีนะครับ หมายเลข17นะครับเป็น เหรียญร6นะครับ ตอกโค้ดแล้วก็มีจานนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ มีจานหน้าหลังครับ ต่อไปหมายเลข18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเชื้อนะครับ วัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับรุ่นสุริยะนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ มาแล้วอีก19นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับนี่ครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ หมายเลข20นะครับเป็นหลวงพ่อจรัญนะครับ ตอกโค้ดด้านหน้านะครับ ปี40นะครับ ปี40นะครับนี่ครับม่วงๆเลยนะครับ ต่อไปหมายเลข21ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ปี2502นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ ภาพสวยนะครับ คมครับเหรียญคมนะครับเส้นขนแมวเต็มเลยนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ปี2502นะครับ หมายเลข22นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับ คราบว่านยางว่านนะครับ เต็มเลยนะครับ องค์นี้นะครับ หลังโรยแร่นะครับ คราบน้ำว่านนะครับ เกาะตามผิวนะครับ หมายเลข23ครับเป็น แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ หลังเป็นลูกเหมือนนะครับ24นะครับ เป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเป็นศิวลีนะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับ ลอกสีดำๆนะครับ25นะครับ เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะครับ ลงยานะครับนะครับ อยู่ในซองเดิมๆเลยนะครับ ปี21นะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับนี่ครับ พิธีใหญ่นะครับ สภาพสวยครับซองเดิมเลยนะครับ26ก็เหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะครับซองเดิมเหมือนกันนะครับ นี่ครับปี21นะครับ กระไหลทองลงยานะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ปี21ปลุกเสกที่ใหญ่นะครับ ต่อไปหมายเลข27นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อคูณเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับ ต่อไปเป็นหมายเลข28นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันนะครับหมายเลข28ครับ จะปี37นะครับ สวยคมนะครับ29นะครับเป็นครุฑหลวงปู่เสงนะครับ เนื้อตะกั่ว ชุบทองแดงนะครับแล้วก็ ตรงนี้ กระไหลทองนะครับ30นะครับเป็นพระนิรันตรายปี35นะครับ เป็นพระนิรันตรายปี35นะครับ ภาพสวยนะครับ นิรันตรายนะครับปี35ครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676นะครับโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับคนพระนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆเข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ